You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it?
กราบสวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่บอล Redzone อีกครั้งเนาะ กับกิจกรรมใหม่ของ Garena Free Fire ก็คือ กางเกงปีกนกของผู้หญิง ก็คือหน้านี้นี่เองนี่นะครับ เป็นตัวละครของผู้หญิง ซึ่งกิจกรรมก็คือให้น้องลิขิตดวงชะตากดลดหาเปอร์เซ็นต์ พี่บอลก็ได้กดไปแล้วนะหนึ่งครั้งได้ซื้อไปหนึ่งรอบก็มาเปิดกล่องด้านขวามือเอา จนกว่าจะได้ผู้หญิง ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเดี๋ยวพี่บอลจะสุ่มและซื้ออะไรบ้างและจะหมดประมาณกี่เพชร ซื้ออันนี้แล้วกัน พอเราทำการซื้อของเสร็จปุ๊บ น้องก็มาทำการลิขิตดวงชะตาใหม่อีกครั้งว่าจะได้ลดอีกกี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้พี่ก็ได้ลดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแต่ละตาที่จะได้เปิดกล่องก็ต้องซื้อให้ครบจำนวน สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะ เมื่อกี้พี่บอลซื้อไปก็คือมันไม่ถึง สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ก็เลยไม่ได้เปิดกล่อง อันนี้ก็ไม่มีอะไรพี่บอลมีหมดแล้ว ก็เราก็ทำการ refresh ใหม่เพื่อหาของที่เราอยากจะได้ นี่ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเป็นบัตรแล้วกันเนาะอ๋อ ถ้าเกิดขึ้นสีขาว ขึ้นสีขาวน้องจะไม่ได้เปิดกล่องนะ เพราะว่ามันไม่ถึง สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชร เมื่อกี้พี่บอลซื้อไปก็เท่ากับเสียฟรีไป งั้นทำการ refresh อีกครั้ง ลองซื้อเนี่ยแล้วกัน สามร้อยหกสิบเพชร อ่ะ ตกลง อ่ะ พอถึงกำหนดปุ๊บ ไปแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพชร มีสิทธิ์เปิดได้หนึ่งครั้ง พี่ก็เลยเปิดกล่อง หนึ่งกล่องอ่ะ เราก็มาทำการลิขิตดวงชะตาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ได้ลดอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ก็ทำการ refresh ไป refresh ไป ก็ refresh ไป มันเอาเป็นตั๋วแล้วกันเนาะ refresh ไป มีหมดแล้วอ่ะ มีหมดแล้วมีหมดแล้ว ก็เอาเป็นบัตรแล้วกันเนาะ เปิดกล่องอีกครั้งหนึ่ง ได้บัตรสร้างห้องมา โชคชะตา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สี่ร้อยยี่สิบ ไป เปิดกล่อง ก็แน่นอนอันสุดท้ายอยู่แล้วนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นตั๋วแล้วกันเนาะ ชุดไม่หมดแล้วอ่ะ อ่ะ พี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับชุดผู้หญิงของรางวัลก็จะมาอยู่ในตู้ของจดหมาย ก็รับทีเดียวเลยแล้วกันทั้งหมด นี่นะ ชุดผู้ชาย ไหนลองสวมใส่ดูว่าชุดเนี้ยเป็นยังไง คือ
Time to slice and dice.
ชุดเนี้ยที่ใครคิดจะซื้อนะ ก็มาดูเอา เดี๋ยวจะดูแต่งตัวให้ว่า แต่งแล้วมัน มัน มัน มันเป็นยังไง ก็เนี่ยหน้ากาก หน้ากากก็เท่นะ เอ้ย ได้อยู่ชุดนี้โอเคอยู่ นี่ครับก็หน้ากากนะ เสื้อ ใส่กางเกงหน่อย เอาเป็นกางเกง นะ เหมือนแนวคล้ายๆแบบโรคจิตกรีดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสื้อมา ก็พี่บอลได้บัตรมาด้วย นี่นะ ก็เป็น ชุดที่แบบ
Time to slice and dice.
และคิดอยู่ว่าจะเอาดีไหม เท่ดีเหมือนกันนะ ดูดูดูดี เดี๋ยวไปดูในชุดของผู้หญิงกันดีกว่า
Patience is a virtue.
ได้ตัวนี้แล้วกัน ยกเซตไปเลย ก็นี่นะ
Let's warm up.
เป็นชุดของผู้หญิง ชุดปีกนกก็ได้มาแล้ว มีเสื้อ มีกางเกง มีรองเท้า แล้วก็หมวกนะ
Let's warm up.
แต่งซะแมนเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็คลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับ YouTube ของพี่บอลเลสโซนด้วยครับ แล้วก็เพจของ เอส วัน ไว้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้ามีกิจกรรมอะไรมาใหม่แล้วเดี๋ยวพี่บอลมารีวิวให้ดูอีกแล้วกัน จะได้รู้ว่าชุดแต่ละชุดมันเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็สวัสดีครับ